สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันกลุ่มคัดแยกขยะ ดิฉันจะมานำเสนอสื่อวิดีโอการคัดแยกขยะ เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการคัดแยกขยะค่ะ
จุดนี้เป็นบริเวณคัดแยกขยะภายในโรงเรียนโดยมีทั้งหมดด้วยกันสองจุด คือบริเวณข้างซุ้มมัธยมและหน้าห้องน้ำตึกประถม
กลุ่มดิฉันได้ทำแบบฟอร์มสอบถามการคัดแยกขยะ สอบถามเด็กนักเรียนด้วยเรื่องมีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะไหม โดยอัตราส่วนจากแบบสอบถาม ส่วนมากนักเรียนจะไม่มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ
การคัดแยกขยะ 1. ถังเขียว สำหรับขยะอินทรีย์ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ แปลงผัก สวนครัวได้ 2. ถังสีน้ำเงิน ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่มีพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีการจำกัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อน อาหาร กระดาษชานอ้อย ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ นำผ่านเทคโนโลยีการผลิตเพื่อนำมากลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่ 3. ถังสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เรานำทิ้งแล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้ซ้ำอีกครั้งได้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ ผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ผลิต จีวรพระสงฆ์ 4. ถังแดงสำหรับขยะอันตราย ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตราย เช่น สารพิษ วัสดุติดเชื้อได้ วัสดุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ กระป๋องสเปรย์ ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ เพื่อนำเอาไปใช้กำจัดอย่างถูกวิธีตาม เพื่อไม่ให้เกิดการรั่วซึมลงแหล่งน้ำ หรือชั้นผิวดิน
จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ ไหม อยากให้เธอลองรัก เหมือน